ทุกคนครับผมมีหมวกมานำเสนออีกแล้วนะวันนี้อยู่กับ หมวกซื้อแกงใบที่รู้สึกจะเป็นใบที่10นะ อยู่กับ Raiden รุ่น Spark สี Bold Red นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำไมเอาหมวกมาอีกแล้วช่วงนี้รีวิวหมวกบ่อยมากเลยช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรีวิวหมวกไปหลายใบอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมผมถึงเอาใบนี้มาอีกใบทั้งที่ก็มีอยู่หลายใบแล้วนะ มาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงไปเอาหมวกใบนี้มาเป็นหมวกซื้อแกง พูดก่อนว่าหมวกซื้อแกงในความหมายของผมอะคือหมวกอะไรก็ได้ที่เราใช้งานทุกวันได้ไม่กลัวหายไม่กลัวเป็นรอย ไม่กลัวพังแบบใช้ลุยสมบุกสมบันอะไม่ได้มาแคร์ว่าหมวกฉันจะไม่สวยนะหมวกฉันจะหายหรือแบบ จะเก่าอะไรเงี้ย มันเป็นหมวกซื้อแกงที่ใช้งานทุกวันจริงๆสำหรับผมนะ ใบก่อนหน้านี้จะเป็นใบเปิดคางครับของ ID Venom ตัวนั้น2ปีแล้วเพิ่งจะ2ปีก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปนี้ได้ไม่นานนะครบ2ปี ก็ใบนั้นปลดประจำการไปแล้วนะฮะการใช้งาน2ปีถือว่าดีมากสำหรับหมวกเปิดคางใช้ในเมืองขับสกูปปี้อะไรเงี้ยใส่ใช้งานสบายนะสำหรับใบนั้น แล้วผมคิดว่าผมรู้สึกว่า มันควรจะมีหมวกเต็มใบใบถูกๆสักใบที่ผมไม่ต้องมากังวลว่ามันจะเป็นรอยหรือมันจะ เป็นอะไรหรือเปล่าในการใช้งานนะเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ ผมมี2คันมีนินจากับสกูปปี้ ทุกครั้งที่ผมเอานินจาไปข้างนอกอ่ะ ผมก็จะต้องคือเอาหมวกเต็มใบอ่ะ ไอใบ MT ใบหลักอ่ะ ถือลงจากห้องไปข้างล่างทุกครั้งนะคือ มันเป็นความที่แบบขี้เกียจจะสลับหมวกไปมาระหว่างหมวกเต็มใบกับหมวกเปิดคางผมก็เลยตัดสินใจเอาใบนี้ที่เป็นเต็มใบมาใช้แทนทั้งหมวกเปิดคางและหมวกเต็มใบไปเลย คือ all in one หลังจากนี้ใบนี้จะเป็นใบเดียวที่ผมเอาไว้ใช้ซื้อแกงและเอาไว้ขับนินจาด้วย แต่ถ้าออกทริปทำคลิปผมก็จะใช้ MT เหมือนเดิม เพราะมันมีฐานติดกล้อง GoPro แล้วผมก็ต่อไมโครโฟนเข้าไปด้วยนะสำหรับหมวก MT อะนะ สำหรับหมวก MT ใบนั้นอะผม ใช้งานเป็นหลักในการออกทริปถ่ายคลิปอยู่แล้วแต่สำหรับใบเนี้ยเอามาซื้อแกงอย่างเดียวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับ Raiden Spark นะครับ Raiden เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะก็ราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณ ตอนได้มานะได้มาประมาณ 1,500 แต่ว่าตอนเปิดตัวมาราคาประมาณ 1,800 แต่บางร้านก็มีลดราคาไป 1,300 เหมือนกันนะแต่สีที่ผมจะเอาเนี่ยมันมีอยู่ร้านเดียวแล้ว แล้วก็ไซส์มีอยู่ไซส์เดียวแล้วด้วยคือมันเป็นหมวกปี 2022 ตอนนี้มันปี 2024 แล้วมันถือว่ามันตกรุ่นมาก็ สักพักใหญ่ๆแล้วนะเพราะงั้นมันก็จะหายากนะสำหรับบางสีบางไซส์ แต่ผมชอบสีเนี้ยสี Bold Red เนี่ยมันจะเป็นสีขาวดำแล้วก็มีแดงตัดโคตรสวย สวยไหมผมว่าสวยนะสวยที่สุดในบรรดาสีที่เขามีแล้วสำหรับรุ่นนี้นะ อ่ะมาต่อกันที่สเปค เนื่องจากราคามันประมาณพันกว่าๆนะครับสำหรับหมวกเต็มใบผมคิดว่ามันค่อนข้างจะถูกเพราะงั้นผมไม่ค่อยคาดหวัง ออปชั่นหรืออะไรที่มันจะแบบดีเกินราคาอะไรเงี้ย คือคุณภาพมันตามราคาอยู่แล้วนะ พูดกันเลยว่าคุณภาพใบเนี้ยมันตามราคาเลย ข้างบนจะมีช่องลมนะครับเป็นช่องลมช่องเดียว เล็กๆงานไม่ค่อยเนียนนะดูการเก็บงานเขาสิ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นร่องเป็นรูอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบพลาสติกตรงนี้ก็ค่อนข้างคมนะอาจจะบาดนิ้วได้เลยต้องระวังหน่อย ถือว่าคมอยู่นะตรงเนี้ย การเก็บงานเขาไม่ได้ดีอ่ะคือราคามันถูกอะนะหมวกก็ตามราคาคุณภาพตามราคาชิวประหลอดนะครับ ชิวประหลอดแต่ใส่กลางคืนมองเห็นนะ อันนี้รีวิวการใช้งานไปด้วยเลยไหนๆก็พูดถึงออปชั่นละ ช่องลมข้างบนก่อนเมื่อกี้ที่บอกช่องลมด้านบน ไม่รู้สึกว่าลมเข้าจากด้านบนเลยผมไม่รู้สึกเลยว่าลมไหลผ่านหัวด้านบน ชิวประหลอดใช้งานกลางวันตัดแสงได้ดีมันจะให้สีที่เป็นโทนสีส้ม มันจะเป็นอมส้มไปเลยเวลาเอาชิวประหลอดลงอะนะ การใช้งานในตอนกลางคืนก็มองเห็นนะครับมองเห็นได้ถือว่าโอเคถือว่ายังมีความชัดเจนอยู่ในกรณีที่ ข้างทางเนี่ยมีแสงนะแต่ถ้าไม่มีแสงก็จะมืดๆหน่อย คือมันมืดลงจากของเดิมที่แบบเป็นชิวใสอะนะแบบมองด้วยตาเปล่าโดยที่ไม่ผ่านประหลอดอะนิดนึง ถือว่ายังใช้งานตอนกลางคืนได้อยู่แต่ย้ำนะว่า ถ้ามีแสงจากไฟสองทางอะคือมองเห็นโอเคเลย ขับได้โดยไม่ต้องเปิดชิวหน้าเลย แล้วก็ตัวนี้มีแว่นด้วยนะแว่นตำแหน่งเปิดแว่นจะอยู่ตรงนี้ ผมพูดนิดนึงเกี่ยวกับการเปิดแว่นตำแหน่งมันจะมีตำแหน่งประมาณบริเวณเนี้ย ด้านหูด้านซ้าย หมวกนะจะมีบริเวณหูด้านซ้ายกับตรงคางด้านซ้ายบริเวณตรงนี้ ซึ่งมี2ใบที่ผมเคยใช้งานมาแล้วการเปิดแว่นมันอยู่ตรงคางด้านซ้ายนะ ผมรู้สึกว่า ใบเนี้ยผมไม่อยากได้ที่มันเปิดแว่นตรงเนี้ย ผมอยากได้ที่มันเปิดตรงเนี้ย คือรู้สึกว่าเปิดแบบนี้มันสะดวกกว่ามันแค่เอามือดันแบบ เนี้ยเอาดันง่ายๆดันขึ้นดันลง ระยะในการใช้นิ้วมันน้อยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าไอ้หมวก2ใบที่ผมใส่มาเนี่ยที่มันเปิดแว่นจากตรงเนี้ย มันจะ มีรางที่เป็นขาแว่นอยู่ด้านในนะมันจะมีรางที่เป็นขาแว่นนะเห็นร่องนี้ไหมครับร่องเล็กๆตรงเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นร่องที่สำหรับให้แว่นวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วไอ้หมวก2ใบที่มันเปิดแว่นจาก ตรงคางตรงเนี้ย ทั้ง2ใบเลยนะใช้ไปนานๆมันมีฝุ่นมาเกาะแล้วมันทำให้ผมต้องคอยเช็ดฝุ่น คอยแบบหล่อลื่นไอ้ตรงรางตรงเนี้ยที่มันเลื่อนแว่นอ่ะ อยู่บ่อยๆนะถ้าเอาไปขับโดนฝุ่นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้แบบนี้ ผมยังไม่เคยเจอปัญหาที่แบบใช้เป็นนานๆแล้วฝุ่นจะเกาะไอ้ตรงรางขึ้นลงนะ ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นใบนี้ขอเป็นแบบเปิดแว่นตรงนี้แล้วกัน ไม่อยากได้ตรงนี้แล้วอะ อยากได้ feeling แบบเนี้ยคล้ายๆกับหมวกแก๊สตอนผมขับ CBR 300 เลยหมวกแก๊สคู่ใจอะตอนนั้นใช้หมวกแก๊สนะ อ่ะ แว่น ประมาณนี้นะครับแว่นจะให้สีที่ ไม่ได้อมฟ้าหรืออมส้มจะอยู่กลางๆมองแล้วเย็นตามันอาจจะอมฟ้าแหละมองแล้วเย็นตานะ ก็ตัดแสงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้หนามากนะไอ สีสโมกเนี่ย ความทึบของแว่นไม่ได้เยอะมากนะครับ คือยังรู้สึกแสบตาอยู่ แต่พอคุณเอาชิวหน้าลง จบเลยขับกลางแดดได้เลยคือโอเคเลยนะ ชิวหน้าเนี่ยตัดแสงตอนกลางวันได้ดีมากนะครับ แล้วก็บวกกับใช้แว่นด้านในอีกทำให้การตัดแสงมัน perfect ขึ้นในตอนกลางวันนะ ต่อไปก็เป็นช่องลมด้านหน้านะครับ ช่องลมด้านหน้ามี2ช่องเปิดปิดตรงนี้ จะเป็นตาข่ายเป็นซี่ซี่ซี่ตรงเนี้ย2ด้านนะฮะช่องลมตรงนี้ก็ไม่รู้สึกเหมือนกันว่ามีลมเข้ามาตรงปาก ผมไม่รู้สึกนะว่ามันมี รูลมเข้ามันอยู่ตรงไหนผมยังหาไม่เจอเลยรู้สึกจะอยู่ด้านในนะตรงคางอะ มีอะไรอีกนะ option มีด้านหลังก็มีสปอยเลอร์นะครับซึ่งเป็นให้ลมออกด้านนี้ เป็นสปอยเลอร์เท่ๆการเก็บสีอะไรก็อาจจะไม่ค่อยเนียนนะมันคุณภาพตามราคาทุกคนดูได้เลยอันนี้ผมอวยแบบไม่ได้อวยเขาเรียกไง เขาเรียกว่ารีวิวแบบ จริงใจที่สุดละการใช้งานจริงๆเลยนะเพราะว่าผมซื้อมาใช้งานเองนะ Raiden ไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะ ด้านหลังก็จะมีเขียน Spark อันนี้ได้มาตรฐานมอก.อย่างเดียวนะครับ ไซส์ M นะครับคือ shell หมวกเปลือกหมวกมันเป็นไซส์ M แต่ว่านวมมันเป็นไซส์ L นะไซส์ L มันน่าจะหมดตอนสั่งผมสั่งไซส์ L แต่ผมได้เปลือกไซส์ M มา แต่ด้านในนวมเป็นไซส์ L นะด้านในนวมมันจะเขียนเลยว่าเป็นไซส์ L นะมีให้เห็นไหมนั่นไงไซส์ L นะครับ คือเขาแค่สลับนวมให้เป็นไซส์ L มันก็เป็นไซส์ L แล้วเพราะว่ามันใช้เปลือกหมวกเดียวกันระหว่างไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะแต่พอเป็นไซส์ XL เนี่ยมันจะใช้เปลือกหมวกอีกใบหนึ่งที่มันแบบ ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะ เพื่อขยายไซส์หัวให้เป็น XL นะ กลไกการ ถอด shield ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับดู กองแก๊งนิดหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ดีนะ ไม่ได้ดูมีทีท่าว่าจะหักหรือจะอะไรนะ ดูใช้งานได้ดีแต่มันไม่ได้ดูแบบแน่นหนาอะไรขนาดนั้น รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับซึ่งผมติดไปเรียบร้อยแล้วนี่เป็น Vmoto V8S ตัวนี้ ใช้ดีนะใช้มากี่ปีแล้ว รู้สึกปีนี้จะ3ปีแล้วนะตั้งแต่ซื้อมาแล้วขึ้นเหนือผมก็ยังใช้อยู่เลยตั้งแต่หมวก AGV K1 อ่ะโคตรนาน3ปีแล้ว ด้านใต้นะครับจะประมาณนี้ นวมก็ ไม่ได้ดูดีมากตามราคานะดู ทั่วๆไปแผ่นปิดคางเนี่ยดูราคาถูกๆหน่อย คือมีไว้เฉยๆอ่ะไม่ได้ดูแบบใส่ใจรายละเอียดอะไรมากนะตามราคา แต่ดีที่นวมยังมีไอ เนี่ยสาย Emergency ที่แบบ ถอดได้นะแต่ผมยังไม่เคยดึงเลยนะ แต่อย่าไปดึงเลยดีกว่า สายรัดคางเป็นกิ๊บล็อกนะครับเน้นใช้งานสะดวกทั่วไปในเมืองกิ๊บล็อกก็คุณภาพตามราคานะ คือทั้งใบอ่ะคุณภาพตามราคาหมดเลยเพราะมันเป็นหมวกที่ถูก เป็นใบเริ่มต้นที่ถูกมากๆลักษณะนวมก็ นิ่มดีคือก่อนหน้านี้ผมเคยใส่ไรเดนของแฟนมาแล้วนะมันเป็นเปิดคางของไรเดนผมก็เลยรู้สึกว่าผมเคยมีประสบการณ์กับไรเดนมาแล้วมันใส่ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับใบเปิดคางที่เคยใส่ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มาโดยที่แบบไม่ต้องหารีวิวอะไรเยอะเพราะผมอะเชื่อใจใน นวมของไรเดนอยู่แล้วว่ามันต้องใส่แบบโอเคอะ แล้วผมซื้อมามันก็รู้สึกโอเคจริงๆนะแต่นวมมันจะไม่ได้หนามากนะมันจะบางๆทุกคนดู นวมเนี่ยมันจะดูบางๆนะครับ ใส่ไปก็ไม่ได้กระชับนะเพราะว่าผมเลือกไซส์ L เนี่ยผมต้องการความใส่แล้วมันสบายไม่ได้จะเอาความ แน่นฟิตอะไรขนาดนั้นคือเราเอามาใช้แค่ในเมืองทั่วไปออกนอกเมืองบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้ใช้ทำความเร็วออกทริปนะ ก็เลยเน้นแบบใส่สบายๆดีกว่าไม่ให้มันอึดอัดเกินไปนะครับเลยเอาไซส์ L มา shell หมวกค่อนข้างใหญ่นะ หมายถึงเปลือกหมวกอ่ะมันค่อนข้างใหญ่ ถ้าใครจะสั่งรุ่นนี้ แล้วรอบหัวประมาณ58 59คือสั่งไซส์ M ได้เลยแต่ผมที่เอาไซส์ L มาเพราะผมอยากได้ความสบายเหมือนที่บอกนั่นแหละ ภายในนวมนะครับ ก็ถือว่าดูดี ในราคาเท่านี้มันก็เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ในราคาเท่านี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีติดตั้งบลูทูธไปแล้วนะมีเว้าหูให้นะเสียงเพลงดังดีด้วยนะไม่ใช่แบบเว้ามาไม่ตรงหูเหมือน หมวกใบหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปนะอันนี้คือเว้ามาตรงหูเลยนี่ เคยได้ยินเสียงชัดแจ๋ว เวลาฟังเพลงอะนะ ต่อไปก็ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับโดยรวม ออปชั่นลูกเล่นของหมวกใบนี้น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับประมาณ 1,500 บวกลบอะ ประมาณนี้แหละ standard ทั่วไป ต่อไปพูดถึงการใช้งานบ้างดีกว่า ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานใช้งานได้ไปไม่กี่วันแต่จับ feel ได้ง่ายมากเป็นหมวกที่จับ feeling ได้ง่ายมากๆเลย ความเร็วที่ไม่ควรเกินนะไม่ควรเกิน150 140 150หมวกมันจะเริ่มแบบ มันจะเริ่มมีสายบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าผมสั่งเป็นไซส์ L มามันอยู่ที่ไซส์ด้วยนะมันอยู่ที่ไซส์ด้วยนะทุกคน ผมเลือกที่จะใส่สบายกับไซส์ L สิ่งที่ได้มาก็คือในความเร็วสูงเวลาลมมันตีแรงๆเนี่ย หมวกมันไม่ได้กระชับกับหน้าไงเพราะงั้นมันจะมีอาการส่ายอะไรเงี้ยเพราะมันหลวมมันจะหลวมอยู่นิดนึง มันก็เลยอาจจะ ทำความเร็วได้ไม่สูงนักประมาณ140 150ผมว่าผมรู้สึก ถ้ามากกว่านี้มัน หมวกมันไม่ค่อยโอเคละ สำหรับไซส์ L ที่ผมใส่อะนะ แต่ถ้าใครสั่งไซส์ M อาจจะดีก็ได้นะอาจจะวิ่งไปได้ถึง107 108ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใครใช้อยู่ก็มาบอกได้ว่า ถ้าสั่งไซส์ M แบบให้มันฟิตฟิตกับหน้าของเราเนี่ยกระชับกระชับเลยอะเอาแน่นๆอะ มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ แต่เสียงลมน่าจะอู้อี้น่าดูเพราะผมใส่ขับประมาณ100 110 120ลมก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะ คือลมที่เข้ามาไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันมาจากช่องลมที่มันมีให้ผมรู้สึกว่าลมมันหวนมาจากใต้คางเนี่ยไอช่องใต้คางเนี่ย มันขึ้นมันหวนมาจากใต้คางอย่างเดียวเลย ลมเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าเลือกเป็นไซส์ L ด้วยมันก็เลยหลวมๆนิดนึง อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณภาพมันตามราคาด้วยนะคือจะมาถามหาหมวกที่ดีจ๋าๆในราคาเท่านี้มันไม่ได้ทุกคน คุณภาพมันต้องตามราคานะ จริงๆอันนี้ผมพูดย้ำบ่อยหน่อย คืออยากจะ ให้รู้ว่ามันได้ประมาณหนึ่งสำหรับการใช้งานนะ120 130โอเคมันยังโอเค140 150บ้างก็ยังพอไหวอยู่แต่ให้อัดยาวๆมันก็คงลู่ลมสู้ใบที่มันแพงกว่านี้ไม่ได้นะอันนี้มันเป็นหมวกเริ่มต้นไง สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นหมวกสวยๆสักใบหนึ่งเนี่ย ผมว่าใบนี้มันก็สวยนะ อันนี้การใช้งานเรื่องลู่ลมนะครับเรื่องเสียงลมก็เข้าค่อนข้างเยอะนะไม่ได้เก็บเสียงไม่ได้อะไร ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วไงก็เลยไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่เพราะมันก็ทำได้ดีในราคาของมันนะ ว่ากันอย่างนั้นดีกว่า กลางคืนก็อย่างที่บอกไปว่าชิวหน้าก็พอมองเห็นอยู่นะ คือผมสามารถขับตอนกลางคืนต่างอำเภอได้โดยที่ปิดชิวหน้ามาก็ได้นะเราใช้แค่แสงไฟหน้ารถมันก็ยังพอมองเห็นแต่ว่าก็อย่าขับกันเร็วเกินแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเผื่อมีอะไรตัดหน้ามันไม่ทันจริงๆเพราะว่า ทัศนวิสัยมันจะแย่ลงถ้าเราเอาชิวหน้าลง นึกออกไหมถ้าเราเปิดชิวหน้าขับลมมันก็เข้าหน้าอีกอะ ผมก็เลยเลือกที่จะปิดชิวหน้าลง น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับหมวกราคาเท่านี้ทำได้ดีในระดับของมันสำหรับใครที่สนใจ จะเอาหมวกเริ่มต้นสักใบเนี่ยผมว่าใบนี้มันก็โอเคนะถ้าคุณชอบดีไซน์หรือกราฟิกมัน feeling นวมก็ใส่โอเคไม่ได้สบายมาก แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดคือโดยรวมมันจะเป็นแบบ พอใช้อ่ะสำหรับการใช้งานนะทั่วไปอ่ะนะ ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมอยาก สอบถามหรือว่าอยากจะรีวิวมีหมวกใบนี้อยู่ก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็นรอยชิวประหลอดผมเป็นรอยแล้วผมบอกแล้วว่าผมซื้อมาใช้งานนะ เป็นรอยมันเป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับหมวกซื้อแกง ก็ยินดีต้อนรับ หมวกซื้อแกงใบใหม่ของผมนะครับทุกคนปรบมือให้กับหมวกใบใหม่ของผมหน่อยคนเราจะมีทำไมหลายใบว่าหมวกเนี่ย ฮะ คือที่มีอ่ะมีเพราะชอบ แค่ชอบหมวกเป็นคนที่ชอบเห็นหมวกกันน็อกหลายๆใบเหมือนที่บางคนชอบสะสมรองเท้าผ้าใบสะสม sneaker นะผมก็ชอบสะสมหมวกเหมือนกันนะมันมีหลายคนนะที่ชอบสะสมหมวกแบบผมผมเชื่ออย่างนั้นก็ มาแลกเปลี่ยนกันได้ใครที่มีหัวเดียวแต่มีหมวกเป็น10ใบอะไรเงี้ย อ่ะไว้แค่นี้แล้วกัน ใครมีอะไรเพิ่มเติมล่างคอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้พิมพ์ไปในแอปส้มก็ได้ว่าอะไรนะพิมพ์เนี้ย Raiden แล้วก็ Spark มันก็จะขึ้นแต่หมวกมันปีมันค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะเพราะงั้นของก็จะไม่ค่อยมีละ โอเคงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้า